สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองเกมเมอร์ iWSTH ไทยนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun Review นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวอาวุธปืนที่ผมถือนะครับผมเป็นอาวุธเซตของชุดดำน้ำของฉลามนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนวรีวิวเก่าๆหรือคลิปอื่นๆของเกมนี้สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังเก่าได้เลยนะครับผมเอาละครับผมจะทำการความรู้จักว่าอาวุธสามอันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยครับปืนกลนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Project Dolphin นะครับผม damage 423 ยิงเร็ว 98 บรรจุกระสุน 30 เดินเร็ว 65 ยิงแบบ2 automatic ทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้อุปกรณ์เสริมได้แล้วก็คูณ 8 ซูมนะครับผม อาวุธที่ 2 นะครับ เป็นอาวุธปืนพก backup นะครับ มีชื่อว่า Project Revive Clock นะครับผม damage 423 ยิงเร็ว 96 บรรจุกระสุน 22 เดินเร็ว 75 ยิง automatic ยิงติดศัตรูทะลุผ่านแล้วก็ ซูมคูณ 4 ครับ และอาวุธสุดท้ายเป็นอาวุธ snipe ก็มีชื่อว่า Project Martin นะครับผม damage 423 ยิงเร็ว 74 บรรจุกระสุน 8 เดินเร็ว 50 ยิงติดเลเซอร์ แล้วก็ทำให้แบบ เราสามารถซูมเป็นเอ็กซเรย์ผ่านได้นะครับผมแล้วก็กระเด้งกำแพงได้นั่นเองนะครับผมติดพื้นได้ เมื่อคุณซื้อทั้งหมด 3 อันนี้ครับคุณก็จะได้ความสามารถคือ หากว่าเราขณะยิงปุ๊บแล้ว reload ปุ๊บสามารถหายตัวได้ชั่วคราวนะครับผมเป็นได้แค่แบบวินาทีนะครับผมอันนี้คือความสามารถของ เป็นชุดดำน้ำของแบบเหมือนเป็นกึ่งฉลามนะครับดูรูปร่างแล้วนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับผมรวมกัน กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมเอาละครับผมจะลองทดสอบกับปืน3อันซิว่ามันดีขนาดไหนนะครับผม รูปร่าง3ปืนนี้ก็จะเป็นแบบสีเดียวกันเลยนะครับผม ถามว่ามันเท่ไหมมันก็เท่นะนี่การยิงปุ๊บสามารถคูณซูมได้เลยไหมครับผมการ reload ปุ๊บสามารถหายตัวได้แป๊บเดียวนะครับผมถามว่าแบบไว้ล่อตาศัตรูนะครับผม ถามว่ามันอาจจะมีข้อเสียนะมันก็มีอยู่ ยิงเล่นแบบไกลๆก็ยิ่งดีนะหรือประชิดตัว ส่วนตอนนี้ก็คือเป็นปืนพกแบบรัวๆนะครับผม สามารถมันยิงทะลุผ่านได้นะแต่ว่าแบบ คนเล่นก็แบบ มันหลบตรงต้นไม้อยู่นะข้อแม้ คูณก่อนต่อมาเป็นปืน snipe บ้างนะครับ snipe นี้สามารถแบบยิงเด้งพื้นได้นะข้อดี นี่ยิงทะลุผ่าน การซูมมันก็เป็นเอ็กซเรย์ผ่านเห็นหมดเลยนะครับผมเนี่ยผมสามารถแบบเห็นหมดเลย ดีมากมันก็เป็นข้อดี นี่นะเรียบร้อย headshot โอ้โห kill ตัวเองไม่ได้อีก ไม่โดนโอ้โห ต่อมาขอเป็นปืนพกบ้าง สังเกตได้ว่าแบบ skin ท่าหลามมันก็อาจจะแบบแหวกแนวหน่อยนะครับ ตอนนี้แทบแบบคนเล่นก็น้อยมาก เรียบร้อย แต่ปืนอันนี้คือปืนกลนะ จะไม่สามารถใช้ตัวช่วยได้ปืนกล ปืนพกยิงทะลุผ่านแต่มันจะยิงรัวๆ นี่นะเรียบร้อย double kill กระตุกอีกแล้ว พุ่งผ่าน นี่นะไม่ตับ นี่ ไปโดนอีกโอ้ย โอ้ยกระตุกโอ้ย ครั้งนี้เริ่มของจริงแล้ว นี่บ้างนี่เอาช่วยหน่อย เรียบร้อย คิวก็น้อยนะรอบนี้ เรียบร้อย หายตัวก่อน เรียบร้อย double kill หลบ นั่น ปืนพก อยู่ไกลๆไม่ต้องซูมดีกว่าถ้าอยู่ไกลผมซูม แน่เห็นไหมครับผมมันจะไว นั่น มีหยอกมีหยอก แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามใช้เกาะอึด ปับปืนพก ซูมก่อนครับผม หายตัวแบบชั่วคราว หายตัวก่อนหายตัวก่อนโอ้โหติดไฟติดไฟ เรียบร้อย ปึ๊บ ไม่โดน นี่ไม่โดนโอ้โห นี่ล่อตาศัตรูได้นะ แต่มันต้องไวมาก หลบก่อนหลบก่อนหลบมันยิงโดนเฉย บางทีเห็นศัตรูปุ๊บมันยิงโดนซะแม่นเลย เรียบร้อยฮะสวยงามสไน นี่นะ นี่นะไม่ดับเรียบร้อยโอเค ผมขอเปลี่ยนแมปดีกว่านะครับผม เอาละครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่กับแหม่มสระน้ำอีกแล้วนะครับผมก็คือเหมาะกันการใช้ปืนแบบอยู่ในน้ำเหมือนกันนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้เปิดมาก็ มีปืน มีคนใช้ปืนพก มีฉลาม เดี๋ยวอยู่บนแน่ๆเลย โอเค งั้น ลงคลังดีกว่า มีก็เนี่ยเจอคนแล้วนี่ไงเรียบร้อยเห็นไหมครับผมมันยิงพื้นได้นะดูเห็นไหมครับผมมันดีมาก คุณซื้อปืนสไนนี้ก่อน ต่อมาก็ปืนนี้อันดับ2และปืนสุดท้ายปืนพกเพราะว่าปืนพกมันยิงแบบคือถึงแม้ยิงเร็วนะแต่ว่าความเร็วมันไวดีหนึ่งสองอันเนี้ยพอๆกันเลยนะครับผม สำหรับใครที่ชอบแนวปืนพกหรือปืนกลก็แล้วแต่คุณเลือกนะครับผม ก็ไม่ได้บังคับ นี่เรียบร้อย สวยงาม นั่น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  เฮ้ยพึ่ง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 หนีพึ่ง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 ก่อนไม่ทันโอ้โห เจอพึ่งตัวสั่นเลย มีคนชอบใช้เล็บพึ่งบ่อย นี่ แต่จริงๆผมมีปืนแบบทำให้แบบไม่ให้ใช้อุปกรณ์ตัวเสริมนะก็ยิ่งดี อยู่ไหนกันแล้วครับผม ซูมเอ็กซเรย์ได้นะเราสามารถซูมได้แบบดูตำแหน่งโอเคผมเจอเห็นนั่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 นต่อหน้าเลย ฟิลิปปินส์ เปล่าผมไม่แน่ใจอันนี้แค่คิดไปเองนะคิดไปเอง คืนบทก่อน เงียบเลยเงียบมาก พอซูมปุ๊บมันต้องมาแน่ๆเลยผมเชื่อแบบนั้น เดี๋ยวมันแอบเหรอแอบจริงๆด้วย คืนละ นี่มีทางลบโดดขึ้น ใครออกเกมไม่แน่ใจ โอ้โหข้างล่าง <laughs> คนน้อยมากเลย โอ้ยติดเรือติดเรือ นี่เรียบร้อย เจอแต่บอทอีกแล้ว ปืนพกบังแทบไม่ได้ใช้เลยอ่ะ นี่ก็ได้นะปืนพกก็ได้ ตอนนี้ก็เงียบมากเลย นี่ เจอคนแล้วไปไหนครับ นี่เจอแล้วนี่เรียบร้อย headshot นี่ปืนก็ headshot ได้นะ พอๆกันเลย เน้นความเร็วกับการยิงแม่น ซูมก่อนถ้าไม่เจอปุ๊บผมซูมเลยนะ นี่แน่ต่อหน้าเลย โอเค จะซูม ก่อนละกัน ไม่อยู่ ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวผมเห็นลางๆแล้วนี่ไงเจอคนแล้ว ปืนพกสไนป์ เรียบร้อย โอเคก็นี่แหละคือแบบบางทีเจอแต่คนแบบธรรมดาธรรมดานะก็ผ่านไป เอาละ นี่เรียบร้อย นี่เนี่ย ของดีเลยนะครับสามปืนนี้ Headshot ดับเลย นี่โอ้โหเดี๋ยวผมเจอ ใครผมไม่แน่ใจ ปืนพก โอ้โหกระตุกกว่าเดิม กองช่วยหน่อย กองบรรเลงเพลง เดี๋ยวมีคนใช้ปืนกล ปืนกลต้องใช้ปืนกลซะหน่อยแหละมาปืนกลครับผมปืนกลฉลาม ปืนพกฉลามกับสนายฉลาม พอๆกันเลย พุ่ง เงียบอยู่หลบก่อนครับผมหลบแบบตั้งไม่มีตั้ง ได้ละนี่นะนี่ แบนเหลือน้อยแหละ โดนเรียบร้อย อ่ะปืนพกบ้างปืนพกสามารถยิงทะลุตัวได้นะแต่มันถือว่ามันก็แรงนะก็แรงอยู่ โอ้ เฮ้ยกับดักระเบิด เรียบร้อย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้โหแย่งคิว พุ่งทะลุ กองช่วยก่อนนี่เรียบร้อยมากองมัน เฮ้ยปืนพกแมว ใครโดนก่อน พอๆทั้งคู่ เจอแล้วนี่แน่ มาให้ใช้ครับหลบก่อนหลบก่อน ดีนะบางทีโดนศัตรูปุ๊บไม่ให้ใช้ดาวกระจายก็ยิ่งดีมาก ตอนนี้ก็เหลือ50 วินาที อันอะ เรียบร้อยนี่โคตรดี นี่เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ มาจะเกิดก็เกิดมา ไม่กลัวหรอกโว้ย <laughs> นี่แน่ <laughs> มีใครอยากจะลองไหม เดี๋ยวถ้าลองยิงคืนก่อนจบดิ เดี๋ยวอยู่ไหน โอ้ไม่ทันโอเค ก็ทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเคก็ นั่นแหละครับผมปืน3อันนี้ก็ถือว่าเป็นของดีอีกอันหนึ่งนะผมแนะนำ เอาละก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ